เอ๊ะต้องทำอะไรอีกนะ
หนูตะวันคุณแม่โทรมาบอกว่าคุณครูประจำชั้นโทรมาฝากให้เตรียมตัวก่อนเปิดเทอมนะ
เหรอคะคุณปู่ คุณครูบอกว่ายังไงบ้างคะ
ก็ครูเพ็ญศรีให้ทบทวนวิชาภาษาอังกฤษ ครูอารักษ์ให้ซ้อมบวกลบคูณหารครูกัลยาให้ฝึกอ่านทำนองสนอ
โอ้ยแค่ได้ยินก็เหนื่อยแทน มีครูเยอะก็ให้งานเยอะ มีครูเยอะๆนี่ไม่ดีเลยนะครับ
โอ้ยปู่ว่าโชคดีแค่ไหนแล้วที่มีครูรู้ไหมว่าโรงเรียนที่อยู่ไกลๆอย่างบนดอยหรือแนวชายแดนเนี่ยหลายโรงเรียนมีครูไม่ครบชั้นบางโรงเรียนมีครูแค่คนเดียวเองนะ
อ้าวแล้วเด็กๆจะเรียนกันยังไงเหรอคะ
เพราะเหตุนี้แหละในหลวงรัชกาลที่ 9 จึงทรงพระราชดำริให้ก่อตั้งมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์หรือที่เรียกว่า DLTV เด็กๆเลยได้เรียนกันช่องนี้ยังไงล่ะเด็กๆเคยดูกันไหม
<laughs>
โรงเรียนบนยอดดอยจังหวัดแม่ฮ่องสอนพุทธศักราช 2545
โอ้ย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ครูครับ วิชาภาษาไทยไม่มีครูมาสอนครับ
อ้าวครูใหญ่ไปไหนเนี่ยเขาสอนวิชาภาษาไทยนี่ ครูก็ต้องไปสอนวิชาเลขพี่ประถมปลายด้วยสิ เอางี้เดี๋ยวครูไปตามครูใหญ่ให้นะ
ครับ
ครูใหญ่ขึ้นไปทำอะไรบนนั้นครับ เดี๋ยวตกนะครับ
อ้าวครูมาก็ดีแล้วมาช่วยผมหมุนจานดาวเทียมหน่อยเร็ว
อ้าวครูอยากดูทีวีอะไรตอนนี้ล่ะครับ
ก็ติดทีวีให้เด็กเรียนเนี่ยแหละครูในหลวงทรงตั้งมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมถ่ายทอดสดการสอนจากโรงเรียนวังไกลกังวลเลยนะอึ้งทีนี้เด็กๆก็จะได้เรียนจากทีวีทุกวิชาเลยล่ะ โรงเรียนเราน่ะถึงจะมีครูน้อยก็ไม่เป็นไรแล้วว้าย
อย่าให้ ครูใหญ่จับดีๆจับดีๆครับลงมาเถอะครับครูใหญ่ให้ผมทำดีกว่าครับ
เกือบหล่นนะโอ้ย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  โอ้ยโอ้ โหเกือบไป เฮ้อ
มีครูตู้จากในหลวงมาช่วยเนี่ยดีมากๆเลยนะครับต่อไปผมกับครูใหญ่ก็คงไม่เหนื่อยมากแล้วละ
เรื่องเหนื่อยนะไม่สำคัญกับผมนักหรอกแต่ที่สำคัญคือสิ่งนี้จะทำให้เด็กไทยได้มีความรู้อย่างเท่าเทียมกัน
ฮะ
เฮ้ย
อ้าวฮะ
ฮะ
อะไร
ฮะ
6 บวก8บวก4เท่ากับเท่าไหร่นักเรียนคิดว่าเป็นการบวก
อะไร
เรียนจากที่ไหนก็ได้นี่ดีมากเลยนะคะ เด็กๆทุกท้องที่จะได้มีความรู้เหมือนๆกัน
ใช่แล้วล่ะนั่นคือเหตุผลสำคัญที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 โปรดให้ตั้งมูลนิธินี้ขึ้นมานะ พระองค์เสด็จไปที่กันดารเห็นว่าเด็กๆไม่ได้เรียนหนังสือเลยเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยสมัยนั้นไม่มีใครคิดเรื่องนี้กันเลยนะและทุกวันนี้ในหลวงรัชกาลปัจจุบันก็ได้ทรงสานต่อโครงการปรับปรุงพัฒนา DLTV ให้ทันสมัยเข้าถึงเด็กไทยทั่วประเทศเพราะทั้งสองพระองค์มีพระราชประสงค์ให้ทุกคนได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมและทั่วถึงกันอย่างที่ตะวันบอกนั่นแหละ
ดีจังเลยนะครับในหลวงรัชกาลที่ 9 ถ้าเป็นครูอย่างแท้จริงเลยนะครับถึงได้ริเริ่มสิ่งต่างๆขึ้นมา
ใช่แล้วล่ะทรงเป็นแบบอย่างที่ดีของครูทุกคนจริงๆ
หนูขอดูช่องของชั้นอื่นบ้างได้ไหมคะ
อ้าวได้สิ
วันนี้ได้เรียนกับ DLTV ทั้งสนุกทั้งได้ความรู้และยังได้เห็นอีกว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 คือครูของแผ่นดินที่อยากให้เด็กไทยได้รับโอกาสทางการศึกษาได้เรียนหนังสืออย่างเท่าเทียมกัน เพื่อจะมีชีวิตที่ดีและเป็นกำลังพัฒนาประเทศนี้ไปด้วยกัน
สมเด็จย่าโปรดให้ทำโครงการพัฒนาดอยตุงปลูกป่าและส่งเสริมอาชีพให้กับชาวเขาทดแทนการปลูกฝิ่น
ฝิ่นนี่ยาเสพติดนี่คะ
นี่จะให้เลิกปูผีด้วยใช่ไหม ไม่ปูผีแล้วพวกเราจะอะไรเกีย
นั่นน่ะเป็นหอของสมเด็จย่าเอ็งคิดว่าท่านลำบากมาถึงบนดอยนี่เพื่อมาหลอกเอ็งหรือไง